ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ข่าวลือ เรื่องประกันตัว มดดำเผยข่าวลือ เรื่องประกันตัวพิ้งกี้ ตื้นตันหลังรู้สังคมให้กำลังใจ จากคดีใหญ่ที่หลายคนจับตามอง ความคืบหน้าสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ที่นักแสดงสาวพิงกี้สาวิกา พร้อมคุณแม่ ต้องเข้าเรือนจำทันที ค้านการประกันตัว เพื่อนพี่น้องวงการบันเทิงและแฟนคลับหลายคน ต่างส่งกำลังใจให้เธอจำนวนมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดมดดำคชาภาได้อัปเดตชีวิตพิงกี้ในเรือนจำผ่านรายการแฉ ที่บอกว่าเรื่องจริงการต่อสู้คดียังไม่รู้เลย ตอนนี้รอโอกาสการประกันตัว แต่ก็มีข่าวลือว่าอาจจะมีการยื่นประกันตัว ช้าสุดช่วงกันยายน พิงกี้หลังออกจากห้องกักกันโรคและต้องไปอยู่ห้องกันชนโรคอีกเจ็ดวัน หลังจากนี้อีกสองวันน่าจะต้องตัดผมแล้ว ดีที่พิงกี้มีแม่อยู่ด้วย นั่งคุยกับแม่ ทำกิจกรรมอยู่ในห้อง คุยกับผู้ต้องขัง รวมถึงออกกำลังกาย และกินอาหารที่ย่าซื้อจากเรือนจำนำไปฝากไว้ให้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เผยว่าพิงกี้ตื้นตันใจมาก เมื่อรู้ว่าหลายๆคนให้กำลังใจเธอ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ